HONDA Jazz นะครับผมเนาะ GE นะครับผมเนาะตัวท็อปตัวนี้ก็เป็นสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันเลยอ่าเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดนะครับผมรอยเม็ดอาร์ครอยอะไรเดิมนะครับผมเนาะเป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งของ HONDA Jazz คือพับเบาะในการเก็บของสัมภาระเรามาทำโปรโมชั่นเหลืออยู่ที่ สวัสดีครับวันนี้คือผมเนาะอยู่ที่เต็นท์ TK GOODCAR นะผมเนาะวันนี้อยู่กับเซลล์นายนะครับผมเนาะน้องใหม่นะครับผมเนาะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมเนาะครับผม วันนี้เรามีรถ อ่าตระกูลของ Honda นะครับผมที่วัยรุ่นชอบเล่นกันมากเลยที่สุดเลยคือเป็น HONDA Jazz GE นะครับผมเนาะตัวท็อปตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า ตัว SV เลยนะครับผมเนาะมาเดี๋ยวผมพามาดูอ่ารอบๆตัวรถของ HONDA Jazz ตัวนี้เลยนะครับผมเนาะ ครับผมอ่าเดี๋ยวผมพามาดูชมภายของตัวรถ HONDA Jazz นะครับผมเนาะจากข้างหน้าเลยก็คือเป็นกระจังหน้านะครับผมเนาะเป็นตาของ Honda โลโก้แบบนี้นะครับผมเนาะอ่าแล้วก็อ่ากระจังหน้าตัวนี้เป็นอ่ารังผึ้งนะครับผมเนาะอ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นหลอดไฟนะครับผมเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนเลยนะครับผมเนาะนะครับผมอ่าพร้อมสเกิร์ตอ่าเท่ๆมาจากอ่าโชว์รูมศูนย์เลยนะครับผมเนาะแล้วก็อ่าหลอดไฟตัดหมอกนะครับผมเนาะกับตัวนี้นะครับผมเนาะเป็นรถ เป็นสีเทา ดำตัวใหม่เลยนะครับเป็นตัวไฮคอนิกนะครับผมเนาะ อ่าเท่ๆครับฟือหลอดไฟนะครับผมเนาะอ่ามาเรามาชมกันด้านข้างของตัวรถนะครับผมเนาะอ่ะวันนี้มาพร้อมกับยางปี สองพันสิบเก้า ครับผมเนาะเป็น หนึ่งจุดแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับผมปี สองพันสิบเก้า ยางยังใหม่อยู่นะครับผมเนาะกระจก ด้านข้างออกพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับผมเนาะสี ด้านข้างสีดำของตัวรถเลยมือจับสี ตัวเดียวกันกับของของตัวรถเลยเป็นสีเทานะครับผมเนาะตัวนี้ก็เป็นสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันเลยทั้งอ่าหน้าหลัง สีด้านเลยนะครับผมอ่ะมาครับผมมาวันนี้พามาชมของ HONDA Jazz นะครับไปดูไฟท้ายของ HONDA Jazz ก่อนจะเป็นอ่าหลอดไฟเม็ดมะยมเลยนะครับผมเนาะนี่แล้วก็หลอดไฟเลี้ยวไฟ ถอยนะครับผมเนาะอ่าเสาอากาศเดิมของจากโรงงานผลิตเลยนะครับผมอ่าตัวนี้ก็คือจากโรงงานเลยก็มีอ่าชุดแต่งตัวนี้มาสเกิร์ตหลังจะมี อ่าเซ็นเซอร์หลังสี่จุดนะครับผมอ่าสวยๆเดิมๆนะครับนี่ด้านในนี่คือเก็บสัมภาระ ได้ เอากว้างขวางมากเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ จะพามาดูอีกที่หนึ่งก็คือ ที่อ่าพวกยางอะไหล่นะครับผมเนาะเดิมๆก็มีพวกยางอะไหล่ อ่ากุญแจแม่แรงนะครับผมเนาะอยู่ครบทุกชิ้นเลย ยางเดิมลูกค้าลงใช้งานมากน้อยมากเลย โอเคครับเดี๋ยวพามาชมอ่ารอบครอบคันเสร็จแล้วก็มาดูอ่ารายละเอียดนะครับ ว่านี่หนึ่งคือพวกอ่าหัวน็อตนะครับผมเนาะไม่มีอ่ารอยแกะรอยทำนะครับผมเนาะ อ่าซ้ายขวาเลยครับ นะครับผมเนาะนะครับ อ่าสภาพเดิมนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมพามาชมว่า สภาพรถอ่าเคย เกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าเนาะครับผมเนาะอ่าดูกันไม่ยากนะครับพี่หนึ่งเลยเราอะอ่ะ ดึงซีลของยางของกระดูกงูมาดูเลยก่อนครับว่ารอยตะเข็บรอยเม็ดอาร์คนะครับผมเดิมไหม ค่ะ เดิมๆถ้าของเดิมจะเป็นรอยอาร์คแบบนี้ครับผมเนาะ อืมข้างหน้านะครับผมเนาะโซนฝั่งคนคนขับนะครับผมเนาะอ่ะเหมือนกันเลย อ่ะพามาดู เหมือนกันครับผมเนาะนี่ รอยเม็ดอาร์ครอยอะไรเดิมนะครับผมเนาะ อ่าสวยๆเดิมๆนะครับผม โอเคครับผมเนาะพาไปชมรอบคันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมพามาดูของ ภายในห้องเครื่องของตัวรถของ HONDA Jazz ตัวนี้นะครับผมมาดูห้องเครื่องนะครับเป็นห้องเครื่องของตัว i-VTEC นะครับเป็นตัวใหม่แล้วนะครับผมเครื่องเดิมนะครับผมเนาะอ่าแล้วผมพามาดูก็ว่า หนึ่งคืออ่าเนาะรอยตะเข็บ ครับรอยรอยรอยตะเข็บของฝากระโปรงนะครับอ่านี่ของเดิมนะครับอ่าแล้วก็อ่ะพวกหัวน็อตหัวเดิมนะครับผมเนาะไม่เคยแกะไม่เคยทำนะครับผมเนาะตะเข็บแก้มซ้ายนะครับ แก้มขวา เหมือนเดิมครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยทำเนาะ อ่าแล้วก็มาดูคานนะครับผมคานของตัวรถ อ่าจะมีพวกหัวน็อตพวกอะไรแล้วก็ แอล อาร์ ซ้ายขวาอยู่ครบนะครับผมเนาะ อ่าตัวนี้คือสภาพเดิมนะครับผมได้ที่ได้มาจากลูกค้าเลย สวยๆอ่าครับผมเนาะนี่แก้มอ่าฝั่งซ้ายก็น็อตเดิมนะครับแล้วก็อันนี้ อ่าเหมือนเดิมครับอ่าถ้าของเดิมนะครับผมเนาะจะมีอ่า มอพวกมอกพวกโลโก้แล้วก็ คิว คิวโค้ดของตาของ Honda เลยนะครับ สมสมมติว่าพวกอ่า book service หายหาไม่เจอเราสแกนตรงนี้ ได้ได้เลยครับผมเนาะ โอเคครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะพา คุณลูกค้าหรือทุกๆคนนะครับที่ชอบรถ HONDA Jazz นะครับพามาดูโฉมภายในว่ามีตัวแต่งตรงไหนเพิ่มไหมหรือเพิ่มเติมไหมครับผมเนาะอ่ะมาดูกับภายในก่อนเลยคือ เดิมๆนะครับอันนี้คือเดิมเลยครับเดิมจากโรงงานเลยอ่า พวกเครื่องเสียงพวกอะไรก็เป็นตัว อ่าแผ่น ซี ดี ดี วี ดี อะไรปกติเหมือนเดิมอ่าตัวนี้ไม่ได้แต่งนะครับเนาะตัวนี้จะมีตัว พิเศษก็คือตัวนี้เป็นตัว อ่าเกียร์ Master Shift นะครับผมตัวนี้ สวยๆแล้วก็ เอ บี เอส นะครับผมที่พวงอ่าพวงมาลัย นะครับผม อ่ะเดี๋ยวพามาดูเลขไมล์กันนะครับผมตัวนี้เลขไมล์นะครับผมวิ่งมา อยู่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน กิโลนะครับผมเนาะ โอ้ผมว่าคันนี้วิ่งน้อยใช้งานน้อยมากเลยวิ่งยังไม่ถึงหมื่นโลนะครับต่อปีนะครับผมเนาะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเนาะแล้วก็เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่เป็นเบาะ ผ้าเบาะเดิมอ่าภายในเดิมนะครับผมเนาะตัวแอร์ก็จะเป็นตัวหมุนเปิดเปิดปิดนะครับกับตัวนี้ที่เก็บของสัมภาระก็ อ่าใส่ได้ กว้างขวางอยู่เหมือนกันเก็บได้อยู่เหมือนกันนะครับผมบางคนบอกว่าอ่ารถตัวแฮชแบ็ก แถวสองนั่งไม่ค่อยสบายแต่ผมลองมาลองนั่งดูแล้วนะผมก็อ้วนแบบเนี้ย แต่ว่าสบายไหมก็ ไม่ได้ สบายมากแต่ก็พอแบบโอเคระดับหนึ่ง นะครับผม นี่เบาะ เบาะเดิมเบาะอะไรนะครับแล้วตัวเนี้ยอ่ามีข้อดีของตัวรถเดิมคือหนึ่ง อ่าในการที่ไปเที่ยวไกลๆแล้วก็อยากขนของสัมภาระตัวนี้มี การพับเบาะเก็บเบาะได้ด้วยนะครับผม ครับนี่เลยครับ อ่า นี่เป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งของ HONDA Jazz คือพับเบาะในการเก็บของสัมภาระในการขนของจะไปต่างจังหวัดหรือไปตั้งแคมป์ปิกนิกเรา ขนของได้หรือหาพวกแคมป์ปิกนิกมานอนในรถเพื่อจะไปตากอากาศก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าที่นั่งที่ตรงเนี้ย ก็กว้างขวางนอนได้ทั้งสองคนเลย โอเคครับผมเนาะ ตัวที่ผมนำเสนอตัวนี้ก็เป็น HONDA Jazz นะครับตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี ตัวนี้เปิดตัวครั้งแรกนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่านะครับผมเนาะแต่วันนี้เรามาทำโปรโมชั่นเหลืออยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจก็ฝากติดตามทาง เต็นท์ TK GOODCAR ด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ทางเต็นท์ของเราด้วยนะครับผมเนาะถ้ามีคลิปใหม่ นำคันไหนมานำเสนอ ก็เราฝากติดตามทางเพจ TK GOODCar ด้วยครับ โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ